ริงเรื่องทั้งหมดมันตีได้ตั้งแต่วันที่ให้มาเรียกกันแล้วล่ะเพราะมันสวนกันไปแล้วมันซักกันไปแล้วตั้งแต่บ่ายนะ
วันที่13ได้ไหมพี่บู เพราะว่าตีวันนี้แบบคนไม่พร้อมอะไรไม่พร้อมเลยแบบไม่มี13ได้ไหมพี่บูคุณไม่พร้อม
13ขอตีนอกสภาได้ไหมอ่ะ
ไม่ไอ้ดิมึงเล่น
ว่าอย่าเล่นดึงเวลาเหอะเล่นมงไปเถอะ
เล่นให้มันจบๆไปเลยก็ได้แบบ
เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวมันมีอะไรอีกมึงเล่นไปเถอะ
ใช่
โอเค คือจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าเรานัดคุยวันที่13ออกไปนี่เราก็ควรต่างฝ่ายต่างอยู่นะ มันไม่ควรจะต้องไปตีกันต่อ แล้วทำไมมันถึงยังตีกันต่อ คือถ้าเราไม่อยากตีกันต่อเราควรเคลียร์ตอนนี้เลย และอีกอย่างการตีนอกสภาก็รู้อยู่ว่าสภาไม่ได้อยากให้ตีกันขนาดนั้น
เพราะผมไม่ได้ส่วนครับ
มีปืนมีกระสุนยิงสวนมาครับ เพื่อนผมโดน แต่ยิงไม่โดนใช่มีกระสุนยิงสวนมาเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีคนมีปืนอ่ะ เพราะว่าคนมีปืนถือศพขับออกหมดเลย
มียิงไหมครับแก๊ง แค่บอกครับ
อันนี้เรื่องเกิดหลังจากที่คุยสภาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับแก๊งมียิงไหมครับแก๊ง
ไม่หมายถึงคุยนัด
แก๊งครับ
เสร็จใช่ไหมที่คุยนอกสภาแล้วบอกว่าจะคุยกันที่13
หลัง
เฮ้ยมียิงเปล่าไอ้ที่มันจะได้คุย
รอบแรกใช่ไหมครับแล้วก็ออกไปแล้วก็ตีนอกสภา
สกายไม่ได้ยิง
ไอ้วงไอ้วินเงี้ยไอ้เซนน่ะ
การก็ตามนั้นเลย
กูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิง
วินครับ
ก็คือหลังโปรเทคแล้วถูกต้อง
ยิงเขากูไม่ได้ยิงสักนัดเลยตอนที่เขาตีกับมึงอ่ะ
ขอหลักฐานเขาดิ
ไม่ได้ยิงใช่ไหมแน่ใจใช่ไหม
มีแต่เป็นโจร
ถามไอ้วินก่อนดิไอ้วินมึงได้ยิงสวนไปไหม
ไหมครับพี่จะได้ไม่ต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่หลังจบสภามึงได้ยิงไหมล่ะ
ไม่ได้ยิงแต่
จะได้
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ตามหลักมันควรจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกนะ
เพราะว่าผมยิงแค่ตรงหลุมศพอะที่มันเป็นโจรอะ
ยิงโจรไม่เป็นไรยิงโจรไม่เป็นไร แน่ใจใช่ไหมแน่ใจใช่ไหมจะได้แบบมันจะได้แย้งได้ ทางผมไม่มียิงเลยครับพี่ตาพี่อ้วน
ไม่
ไม่มียิงสวนเลยครับพี่
โทษทีสักครู่นะฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินว่าไง มาติดต่อพี่ต้าเลยพี่เคลียร์เรื่องอยู่ พี่เคลียร์เรื่องอยู่ติดต่อพี่ต้าเลย อยู่ เออ เอาไม่เป็นไร มีสวนไม่มีสวนไม่เป็นไรละเพราะจริงๆเรื่องทั้งหมดมันตีได้ตั้งแต่วันที่ให้มาเรียกกันแล้วล่ะเพราะมันสวนกันไปแล้วมันซักกันไปแล้วตั้งแต่บ่ายนะ ก็จะเอายังไงครับระหว่างคุยรี่เลยตอนนี้
คุยเลยก็ได้ครับ
เอาเป็น
ขอเป็นวันที่13ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้ GOAT ไอ้คำว่าได้ของเราเนี่ยเราก็ต้องต่างฝ่ายต่างอยู่นะ
ใช่แบบว่าต่างฝ่ายต่างแบบไม่ยุ่งกันเลย
ไม่ใช่ว่าออกสภาปุ๊บก็ไปซักกันต่อนี่มันก็ไม่ใช่นะไม่งั้นมันก็ต้องคุยตอนนี้เลยครับ
งั้นขอเป็นคุยวันนี้เลยก็ได้ครับพี่
ขอเป็นวันที่13ได้ไหมครับ
ไม่พี่พอสพี่พอสพี่พอส
ไม่ได้ครับ
พี่พอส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 
เป็นวันนี้เลยก็ได้ครับ
งั้นคุยวันนี้เลยก็ได้ครับ
พี่จัดการ
เอากี่ไฟเกม
5 ไฟ 5M ก็ได้ครับ ปลดไอ้วันที่13นะครับตีวันที่13
โค้ดว่าไง
เป็นตีวันนี้ครับ
งั้นเราไปทำอะไรให้โดนตีเราไม่ได้ส่วนไม่อะไรเลย
SMD ว่าไงครับตีวันนี้
อยากเล่นก็เล่น
วันที่13ได้ไหมพี่บู เพราะว่าตีวันนี้แบบคนไม่พร้อมอะไรไม่พร้อมเลยแบบไม่มีความพร้อมเลยกระสุนก็ไม่มี อันนี้ไม่ได้จะแบบรอพร้อมแล้วไปรอยำหรือว่าอะไรนะแบบว่าไม่พร้อมจริงไม่พร้อม
ต้องวันนี้ดิมันแทงด่ากันไปก่อนหน้านี้แล้วดิ ด่ากันไปเยอะ
พี่จะนับด่าตอนไหนด่าตรงที่ผมจัดงานศพพี่กิตเหรอ
ไม่ใช่ดิตั้งแต่แรกเลย
ไม่ดีคนชื่อรีเฟกด่าเพื่อนมันด่าที่แลนฟังเลย คนชื่อรีเฟกอ่ะเพื่อน
5 ไฟ 5M ตกลงเวลาไม่ได้มันจะเป็นวันนี้ 5 ทุ่ม 17 หรือ 5 ทุ่ม 20
ได้ครับพี่หวาน
ขอเบอร์ฝั่ง SMD ด้วยครับ
จะเล่นวันนี้ใช่ไหมพี่คนพวกผมไม่พร้อมเลยนะ
มัน
ตามนั้นเลยดิวันนี้แหละ
คุยกับเขาอะ ลองคุยกันดูแล้วกัน
ขอลองคุยกันได้ไหมครับ
ครับเราเอาเลยเอาเลย
ได้ครับได้
รออยู่ได้
13ได้ไหมพี่บูคุณไม่พร้อม
13ขอตีนอกสภาได้ไหม
ไม่ไอดีมึงเล่น ไม่พวกเราไม่ได้ผิดเราแค่อันนี้เฉยแล้วพอเราแพ้มัน
ไม่มึงเออมึงเล่น
เราจะไม่ได้รับ protect แล้วเราค่อยไปโยนเหรียญก็ได้
ใช่
มึงจะเล่น5 ทุ่มกันใช่ไหม
เออ
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่น5 ทุ่มแล้วเล่นเอา protect พอแล้วก็
ไม่มึงก็เล่นตอนนี้ไปเลยไปล่ะ
ตอนนี้ไปเลย
โค้ด
เอา
13นะ13มันมีซ้อมนะยาวยัน16นะ13มีซ้อม
เออก็ถูกตอนแรกก็งงไงว่าจะเล่นก็13งั้นเอาเป็นตีตอนนี้เลยไหมล่ะ ครับ
ฮะ
ตีตอนนี้เลยไหมครับ ปลด cooldown ได้ไหมครับถามก่อน
3 ชั่วโมงก็ได้งั้นนะดี
ก็3 ชั่วโมงหลังจากนี้ก็ตีกันได้เลยครับพี่
แล้วก็ไอ้งั้นได้ครับเอา3 ทุ่มก็ได้ครับ3 ทุ่ม จะได้ไม่ดึกด้วย
อ่ะโค้ดว่าไง3 ทุ่มไหม
ผม5 ทุ่มครับ
งั้นผมเอา5 ทุ่มตามที่โกเลยครับแล้วก็ขอลดเรื่องเงินได้ไหมครับ พี่อ้วนว่าไงครับ
5 ไฟให้
ลองคุยเลยลองคุยเลย
ผม5 ไฟ 5M ครับ
พี่บอกเอาตามสุด
ผมเอา 3M ครับ
เอาตามพี่วันตกลงเลยครับ
5 ไฟ 3M เพราะว่า
เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยครับ
ผมให้เวลาให้อะไรไปแล้วด้วย
เอาที่พี่วันตกลงเลยครับพี่ผม 5M เพื่อนตัดสินเลยครับ
ถ้าดูจากเรื่องอะเรื่องนี้ยังไงก็ 5M ครับผมพูดตรงนี้เลยถ้าให้ผมตัดสินนะ ยังไงเรื่องนี้ก็ 5M ครับ
เขาบอกยังไง
พี่บูงั้นถ้าไฟให้ขอ3 ทุ่มได้ไหม
คือเล่นไปก็ได้เนี่ยวิ่งไป
มันจะได้แบบ
ฮิโรชิเล่นกับไอ้นี่ไง
ไม่ดึก
ไม่เป็นไร เขาชนะก็ให้เขาดีใจแล้วก็ลงสกอร์ไป
ไม่ก็เล่นไปนั่นแหละ
จะได้ไม่ดึกเลย
เรามีอันนี้พี่ถามนะได้ไม่ได้อีกเรื่องนะ
ครับพี่วัน
เรามีวิธีไหนที่จะให้เขาแบบไปเล่นวันที่13กับเราทีเดียวได้ไหม
มึงจำเหมือนตอนที่เซร่าเล่นกับ
แป๊บนะพี่ขอปรึกษา
ยังไงได้ไหมครับลองคุยกันหน่อยได้ไหม
เอาง่ายถึงเราแพ้เราแพ้ใช่ไหมเราได้
เพราะว่า
protect ไม่เราไม่ได้ protect
ก็รู้อยู่แหละ SMD ถ้าไม่พร้อมจริงก็คงไม่พูดหรอก
แล้วค่อยไปโยนเหรียญ
ปกติก็เห็นเล่นตลอดนะ
ก็ได้
ครับผมงั้น
ก็จบไป
ขอค่าเสียเวลาได้ไหมครับ
แบบนี้ถ้ามันอยากเล่นอย่างนี้
ค่าเสียเวลา1 วันได้ไหมระหว่างรอ
ถ้าเป็นค่าเสียเวลาล่ะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องอะไรเยอะ
อันนี้ผมขอได้เท่านี้นะ ผมลองช่วยดูเท่านี้
อยากตีวันที่3ผมขอค่าเสียเวลาได้ไหม
ไม่ตีไปเลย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 
ตีไปเลย
ตีไปเลย
เราจะเรียกค่าเสียเวลาเท่าไหร่
เออ
ไม่มันจะเกินไปแล้ว
2M ครับ
เหี้ยข้างหลังเนี่ย
ว่าไง SMD
ตีไปเลย
ตีเลยก็ได้ครับตีเลยก็ได้ครับ
ก้มมาก้มไปก่อนให้กู
เฮ้ยโทษครับปรับวงไอพี่ตีไปเลยครับตีไปเลย
ได้ครับได้ครับ
5 ไฟ 5M วันนี้กี่โมง5 ทุ่ม
ครับผม
มีใครรู้ไหมสูตรเลขอะไร
SMD 5 ทุ่มใช่ไหม
ได้ครับ5 ทุ่มได้ครับ
5 ทุ่มโอเค ขอเบอร์ฝั่ง SMD ด้วยครับ
อันนี้ดี
นี่ไม่ปลด cooldown นะครับพี่วัน
โอเค
ประกอบเหมือนกัน
8882ครับ8 3ตัวแล้วก็2
8 3ตัวแล้วก็2อันนี้ฝั่ง GOAT นะ
ครับ
เบอร์ฝั่ง GOAT 8 3ตัวแล้วก็2ฝั่ง GOAT ฝั่ง SMD ครับ
ภูมิใจว่ะไอ้เหี้ยชนะ
MD 1027ครับ
1027
ไม่แล้วเดี๋ยวตอนมึงเล่นนะมึงเล่นแบบ late
ปืนสามกระบอกปกตินะ
ไม่เรายืนชิวๆเลย
เล่นยื้อชิวๆอ่ะเดี๋ยวกูนั่งร้องเพลงในบอลชิวๆเลย
สูตรเลขอะไรเพื่อนสูตรเลขอะไร
ก็ระหว่างนี้ห้ามมีการด่าและขับรถชนใดๆทั้งสิ้น
ไม่เดี๋ยวพอมันถึงเลยนี่คือใช่ป่ะ
ต่างฝ่ายต่างอยู่จนกว่าจะถึงเวลานะครับใช้ overlay ได้จนจบ story
เกียนไป
บอกก่อนนะ
เอาแบบนี้
ถ้า GOAT ถ้า GOAT ไปทำอะไร SMD ระหว่างนี้ มูลค่าเดิมพันจะลด ถ้า SMD ไปทำอะไร GOAT ระหว่างนี้มูลค่าจะเพิ่ม โอเคนะ
โอเคครับ
อันนี้เป็นข้อพิเศษสำหรับเราทั้งคู่นะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะครับ โอเคนะ เข้าใจทั้งคู่นะ
เข้าใจครับเข้าใจ
ครับ
โอเคงั้นก็แยกย้ายได้เลยครับแยกย้ายได้เลย
ห้องครับ
ครับครับพี่วัน
ไปห้องงานล่างงานล่างงานล่างชิว
เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อต่อเวลาเว้ย
สามวันสปาร์ต้าพวกเราพร้อมนะ
พี่วันครับพี่วันครับ
ไม่เป็นไรเว้ยเวลา
ในตอนเราล้มเนี่ยจำไว้จำไว้อย่าไว้ตอนล้มใครเหยียบบ้างจำ
ไม่กลัวอย่าเล่นดึงเวลาเหอะเล่นมงๆไปเถอะ
เล่นให้มันจบๆไปเลยก็ได้แบบ
เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวมันมีอะไรอีกมึงเล่นไปเถอะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องดึงเวลาอะไรทั้งนั้นนะ
ล้มมาจำไว้ให้
ก็เล่นๆไปนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเอาเด็กแต่ว่าถ้าเกิดอะไรนะมันไม่ถึงมันไม่เต็มสล็อตมันโดนตัดอะไรนะไอเซน
เราคือเราจะไม่รับ protect แต่เราค่อยเรามีเหรียญอยู่เราค่อยยูเหรียญไป เพราะว่ารู้อยู่แก๊งไหนที่เราอะ
ไม่ตีไอ้เหี้ยไอ้ตีเนี้ยคนเราไม่พอเป็นไงมันโดนอยู่แล้วเว้ยแล้วก็เอา protect เอาค่อยเอา protect จากนี้ไม่ต้องโยนเหรียญไม่ต้องอะไร
ไอ้นี้ดิถ้าเราเล่นคนไม่พร้อมอะเรา
เขาไม่ให้
protect
เอาเขาไม่ให้เหรอ
มันก็เล่น
ใช่
เราจะยื่นเหรียญ
ไม่ก็ตีจบยื่นเหรียญจบใช้เหรียญใช้เหรียญจบ
พูดอะไรเมื่อกี้พี่วันถาม
เขาพูดอะไรวะ
ใครพูดอะไร
มันเขาเดินมาถามเนี่ยพี่วัน
พูดอะไร
มีด้วยเหรอ มีใครไปแลบอะไรหรือเปล่า
ยังไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย
บอกไปเดี๋ยวว่าไม่มี
ใครพูดอะไร
เขาบอกชื่อนิกกี้อ่ะได้พูดอะไรเปล่า
ฮะ
เอ้ากูบอกไปเล่นงานร้านชิว
โอ้โหคำนี้ยังโดนเหรอ
ฮะ
ตั้งไปตั้งพูดทีหลังอะ
ไอ้นิกบอกว่าไปเล่นกูบอกว่าไปเล่นงานร้านพอคุยจบไอ้นี่บอก
ไอ้เหี้ยกูจะได้ออกประเทศแล้วไอ้เหี้ยไม่อยาก
ๆนะ
จะหลุด
โดนเหรอ
โดนดิเหี้ยมึงไปล้อหลอกมันอีก
อ้าวกูหลอกอ้าวกูบอกแค่บอก
จะหลุดเลย
คุยกับเพื่อนไปเล่นงานร้านชิวๆอะนะ
คำนี้ไอ้ เหี้ย
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
โดนไม่โดนเขาเตือนเฉย
ไอ้เหี้ยไม่วงไม้ไงวงไม้
อันนี้ตั้งโดนก็ให้เขาดู
ไม่ไม่
เหี้ยเหี้ยกูหนองฟานอะไม่เล่นละเหี้ยอะไรเนี่ย
มุมมองเขาไงเพื่อน
ไปเล่นงานร้านไอ้เหี้ยมึงเต็ม